นี่นะครับเพื่อนๆเจกจะซื้อไอ้นี่นะครับไปฝากพ่อกับแม่เจกนะครับที่บ้าน ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันเขาเรียกอะไรแม่
กิ่วกล้วย
กิ่วกล้วยนะครับ
เออ
ข้างในมันก็จะมีไส้นะเพื่อนนี่ อันนี้ไส้มันข้างในนะครับที่ตัวโป่งๆเอาสองไส้นี้ก็ได้ครับ
ป้าเอาสองไส้นี้ เอออะไร
เอาอันนี้สองอันนี้สามครับ
60
นี่นะเพื่อนเราก็ได้กุยช่ายมาด้วยแล้วเราก็ซื้อไอ้นี่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปกินกันที่บ้านนะครับเพื่อนๆนะครับถึงบ้านแล้วนี่ก็เปิดตัวด้วยเป็นไงกิ่วกล้วยเป็นไงลูกกรอบไหม กรอบไหม
กรอบ
อันนี้เขาเรียกกิ่วกล้วยข้างในเป็นไส้ผัก แม่ลองนะ ลองนะเนี่ยอะไรไม่รู้กิ่วกล้วยข้างในเป็นผักอ่ะ พ่อดิ
ไม่อิ่มแล้ว
ได้แล้วกรอบ
ไม่เอาไม่เอากูล้างกูแปรงกูแค่ฟันแล้ว
ลองเนี่ย ไปแปรงฟันหน่อยนี่ลองก่อนนี่ตลาดภูเนี่ย
ไม่ เดี๋ยว กูรู้ไปเดี๋ยว
รู้ได้ไงไม่ได้ไปมาด้วยกัน
กูแค่ฟันแล้ว
กินก่อนลองคำหนึ่ง
คือมีคำหยาบ
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่
ลองคำหนึ่งก่อน
คำหยาบเยอะ
ต้องลอง
เร็วลองก่อนลองแล้วบอกดิอร่อยไหม
เอา
ลองให้มันหน่อยไม่ได้ไงวะ
ลองหน่อย
กูเพิ่งไปแค่ฟันออกมา
เดี๋ยวแค่ใหม่ดิกินก่อนตลาดภูนะมาจากตลาดภู นี่ก็ตลาดภูนะกุยช่ายอ่ะ เป็นไงพ่อ
กินน้ำเย็นหน่อย
ที่เมืองจีนมันมีไหม มันใช่ของจีนไหม หนูเห็นพม่าในซอยแม่งก็ทำขายไอ้แบบเนี้ยตัว เขาบอกกิ่วกล้วยพ่อใช่ป่ะ
เลิกวันกู
ตกลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไรไม่รู้
แล้วอร่อยไหม
มันก็พอกินได้
ไอ้โน้ตเป็นไงอร่อยไหมอร่อยนะครับเพื่อนๆฝากไว้เท่านี้นะครับ